โยเกิร์ตสายพันธุ์ใหม่ ช่วยคลายเครียด ยุคนี้ความเครียดสูง เรื่องงานก็เครียด เรื่องสุขภาพก็ยิ่งเครียด ไหนจะเรื่องค่าใช้จ่าย และเมื่อสมองเกิดความเครียด ก็จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายและลำไส้ ได้เวลาโยเกิร์ตสายพันธุ์ใหม่ Dutchie Plus ที่มีโปรไบโอติก LPC-37 ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ดีที่ช่วยปรับสมดุลลำไส้ ช่วยลด ยับยั้ง และจัดการจุลินทรีย์ก่อโรค และเมื่อสุขภาพลำไส้ดีก็จะผลิตฮอร์โมนความสุข อย่างเซโรโทนินและโดพามีนไปยังสมอง ช่วยให้อารมณ์ดีและผ่อนคลาย อารมณ์ดียิ้มได้ แค่มีดัชชี่พลัส มีดีที่โปรไบโอติก LPC-37 ช่วยดูแลคุณ เครียดจัด พลัสดัชชี่